โรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงิน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 186 หมู่ 1 ตำบลแม่ฮ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2476 ก่อตั้งโดยพระสิงห์คำ อินทนันโท และพระอธิการอินตา คันธโก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บนเนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวา เขตพื้นที่บริการหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ฮ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีนักเรียนจำนวน 49 คน ครูและบุคลากรทั้งหมดจำนวน 8 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่ฮ้อยเงิน มุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้สู่มาตรฐานชาติ ผสานด้วยเทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายใต้กรอบวัฒนธรรมประเพณีและค่านิยมไทย ครูเป็นบุคคลแห่งองค์ความรู้ และบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมที่มุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ปรัชญาของโรงเรียน มีความรู้ เชิดชูคุณธรรม นำการพัฒนา สร้างคุณค่าให้สังคม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์ร่มเย็น งามเด่นวัฒนธรรมล้านนา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย